การที่คณะกรรมการพิเศษของ DSI นะครับมีมติให้เลื่อนการพิจารณาคดีฮั้วเลือกตั้งสวออกไปก่อนนะครับซึ่ง จะมีการพิจารณากันใหม่ในวันที่ 6 มีนาคมนี้นะครับโดยให้มีการ เชิญประธานกกต.เข้ามาหารือก่อนในวันที่ 5 มีนาคมครับ มันก็แสดงให้เห็นนะครับว่า มติกคพ.นะครับหรือคณะกรรมการพิเศษเนี่ย ยัง ไม่เคาะ ประเด็นดังกล่าวซึ่งการที่ไม่เคาะเนี่ยมันมองได้หลาย อย่างนะครับเพราะว่า อันแรกก็คือว่าประเด็นแรกก็คือว่ามองว่าที่ประชุมวันนี้บอร์ดคณะกรรมการพิเศษเนี่ยซึ่งมีทั้งหมด 22 คนนะครับ แต่ว่ามากันจริงๆเนี่ยนะครับ คือ 19 คน โดยขาดไป 3 คนนะครับก็คือพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผบ.ตร.นะครับ ซึ่งก็ให้มอบหมายได้พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมในผู้แทนเป็นผู้แทนแต่ปรากฏว่าพลตำรวจโทสมประสงค์เนี่ยไม่ได้เดินทางมาร่วมประชุมนะครับ และก็มีพลตำรวจเอกสุทินทรัพย์พ่วงกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการสอบสวนคดีอาญานะครับ และก็พลตำรวจโทสำราญนวลมานะครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้าน ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับอันนี้อ้างว่ามีการเจ็บป่วยต้องเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลและติดภารกิจนะครับก็ เป็นประเด็นว่า3คนดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นนายตำรวจ และก็อดีตนายตำรวจใหญ่นะครับ3คนซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึง ไม่เข้าร่วมประชุมนะครับก็อ้างติดภารกิจอย่างที่ว่ามันก็ทำให้ตีความกันไปต่างๆนานาว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมตำรวจและนายอดีตนายตำรวจเนี่ยดังกล่าว ถึงไม่เข้าประชุมมี อะไรหรือสัญญาณอะไรเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าทิ้งไว้ก่อนนะครับว่า ประเด็นเหล่านี้ผมว่าเดี๋ยวก็อาจจะต้องมีการจับไปตีความกันพอสมควรนะว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไม นายตำรวจดังกล่าวเนี่ยถึงไม่เข้าร่วมแล้วก็มันมีสัญญาณอะไรกันหรือเปล่านะครับ ทีนี้ พอที่ประชุมขาดไป3คนเนี่ยนะครับตามมติเนี่ยมันต้องได้2ใน3นะครับถึงจะรับเป็นคดีพิเศษได้คือต้อง19ต้องได้15เสียงนะครับ ถ้าดูตามนี้แล้วเนี่ยดูเหมือนว่า เสียงเนี่ยนะครับมันคงไม่พอ นะครับ เพราะว่า ถ้าโหวตกันเนี่ยโอกาสที่รัฐบาล จะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยมันก็มีอยู่สูง นั้นเกมที่ออกเลยเห็นง่ายๆเลยครับอันนี้เราไม่ต้องไปพิจารณาดูนะว่าข้างในจะถกกันยังไงแต่ว่าโดยแก่นแท้แล้วเนี่ยประชุมกัน 3-4 ชั่วโมงนะครับประมาณ3ชั่วโมงเศษนะครับในการพิจารณาเรื่องนี้ว่าจะรับไว้เป็นคดีพิเศษหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยดูแล้ว เข้าใจว่านะครับว่าในที่ประชุมเนี่ยคงจะเห็นแล้วว่าถ้าโหวตมาเนี่ยเสียงอาจจะไม่พอนะครับ15 เสียงเนี่ยที่รัฐบาลต้องการเนี่ยอาจจะไม่พอก็เลยต้องประวิงเวลานะครับต้องเลื่อน อันนี้ออกไปโดยเลื่อน ไปเป็นวันที่ 6 มีนาคมนี้นะครับโดยให้มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมากลั่นกรอง ก่อนเข้าที่ประชุมนะครับโดย มีมติว่าให้เชิญประธานกกต.มาชี้แจงก่อนในวันที่ 5 มีนาคมนะครับก่อนที่จะให้ เข้าสู่การประชุมพิจารณาของ บอร์ด คดีพิเศษต่อไปนะครับ ทีนี้ถามว่า ไอ้เกมอย่างนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับการที่รัฐบาลต้องเลื่อนเนี่ยเสียหน้าไหมก็ถ้าดูตามนี้ก็ถือว่าในทางการเมืองเนี่ยถือว่า เสียหน้าพอสมควรนะครับแม้ว่าจะไม่ ดูเหมือนว่ายังจะมีโอกาสที่จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 6 แต่ว่าถ้าดูตามนี้เนี่ยมันเหมือนว่าเป็นการแก้เกมเพื่อล็อบบี้กันใหม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเสียหน้าก็ไม่ง่ายแล้วครับจากนี้ไปเพราะว่าดูเหมือนว่าการที่จะรับเรื่องนี้ไว้เป็นคดีพิเศษหรือไม่เนี่ยมันเป็นการวัด บารมีอำนาจของรัฐบาลเหมือนกันเพราะว่า บอร์ดดังกล่าวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็น ผู้ทรงคุณวุฒิกับ ข้าราชการบิ๊กข้าราชการนะครับก็คือพวกปลัดกระทรวงต่างๆนะครับ ก็ให้เห็นแล้วว่างานนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายของพรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณนะครับเพราะ ว่าการที่เข้าประชุมแล้ว ไม่สามารถเคาะได้ในวันเดียวต้องเลื่อนออกไปเนี่ยแน่นอนและทำให้การเมืองมองกัน ชนิดที่บอกว่าโอ้ภูมิใจไทยนี่ ไม่ใช่ธรรมดามีแบ็คและก็ความแข็งแกร่งและนอกจากนี้นะครับ ถ้า นี่มองเลยเถิดไปเลยนะครับ ว่าจะถึงวันที่6เนี่ยโอ้โหมีเรื่องที่จะต้องมาพิจารณากันพอสมควรเหมือนกันมาวิเคราะห์กันผมเหมือนกันว่า ท้ายที่สุดแล้ววันที่6เนี่ย จะลงมติได้ด้วยอีกหรือไม่หรือ จะแพ้ซ้ำสองอีกหรือไม่นะครับนี่ เอาว่าแค่เลื่อนเนี่ยนะครับ มันทำให้เครดิต ฝ่ายของพรรคภูมิใจไทยฝ่ายสวเนี่ย มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีในทางการเมืองก็ถือว่า โอกาสที่จะดิ้นสู้ต่อมันก็มีสูงนะครับแล้วก็โอกาสที่จะ โดนสอบสวนสืบสวนโดย DSI เนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายอีกต่อไปนะครับเรื่องนี้ก็แน่นอนแหละครับว่า มันไม่ได้จบลงแค่นี้นะครับถ้าวันที่6เคาะแล้ว สมมุติว่า ถ้าเพื่อไทย ถ้า DSI ไม่รับเป็นคดีพิเศษแน่นอนแล้วว่าคุณทักษิณพรรคเพื่อไทย ก็จะเสียหน้านะครับแล้วก็อาจจะทำให้เสถียรภาพรัฐบาล มันดูเหมือนว่าพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาเป็นต่อทันทีนะครับแล้วก็จะเกิดความขัดแย้งอาจจะเกิดการ เขาเรียกว่าประลองกำลังกันมีการต่อรองเจรจากันเกือบทุกเรื่องด้วยซ้ำก็ว่าไปนะครับ ในขณะเดียวกันถ้า เรื่องนี้รับเป็นคดีพิเศษได้ก็แน่นอนแหละครับว่ากลุ่มสวเองซึ่งตอนนี้สวก็ต้องยอมรับว่ามีอำนาจมากเช่นกันนะครับก็จะทำการ ขัดขวางรัฐบาลแทบทุกเรื่องเหมือนกันเพราะว่าดูเหมือนว่าการตั้งโต๊ะ การแถลงของบรรดา138 สวเนี่ยนะครับก็สู้ทุกเม็ดเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยอำนาจจากนี้ไปเนี่ยนะครับ ถ้าตราบใดที่สวชุดนี้ ยัง ไม่ถูกดำเนินคดีหรือยังมีคุณสมบัติเพียบพร้อมในการทำหน้าที่นะครับรัฐบาลก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าสวเนี่ยนอกจากมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องการแต่งตั้ง องค์กรอิสระแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอำนาจในเรื่องของการถ่วงดุลฝ่ายบริหารในเรื่องตั้งแต่เรื่องของการ อภิปรายโดยไม่ลงมติก็ได้นะครับการมาธิการก็อาจจะเชิญ รัฐบาลมาชี้แจงอะไรต่างๆได้อีกมากมายนอกจากนี้มีกระทู้สดอีกนะครับกฎหมายอีกนะครับกฎหมายเนี่ย ก็ถ้าไม่เห็นชอบหรือมีการแก้ไขอะไรต่างๆต้องตั้งกรรมาธิการร่วมรัฐบาลจะเดินหน้าแก้ไขกฎหมายเนี่ยยากลำบากนะครับไม่ง่ายเลยนะครับถ้าเสียงสวไม่เอาด้วยนะครับอันนี้คือปัญหาและอุปสรรคในการบริหารราชการแผ่นดินหลังจากนี้ไปนะครับถ้า เปิดเกมแล้วสู้สวไม่ได้สวยังมีอำนาจอยู่ในขณะนี้นะครับมันก็เป็นการเดิมพันหนักเหมือนกันนะครับสำหรับรัฐบาลและก็สำหรับเพื่อไทยและสำหรับคุณทักษิณที่จะ จัดการกับกลุ่มสวเหล่านี้นี่ครับการเมืองเนี่ยนะครับตอนนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยแน่นอนว่าถึงแม้ว่าเคลียร์กันได้นะผมก็เชื่อว่าในทางการเมืองเนี่ยนะครับภูมิใจไทย ก็ไม่หยุดอยู่แค่นี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า ดูเหมือนว่าตัวเองถูกกระทำในหลายๆเรื่องนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ายังรักษาอำนาจตัวเองไว้ได้ณเวลานี้นะครับการต่อรองแค่ประวิงเวลาออกไปเฉยๆแต่ก็รอวันแตกหักด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าศึกครั้งนี้เนี่ยแหมรอยร้าวครั้งนี้เนี่ยมันยากที่จะ ประสานนะครับแม้ว่า มันอาจจะไม่เกิดขึ้นในทันทีในการที่จะต้องแตกกันเดี๋ยวนี้นะครับแต่ว่าระยะยาวผมก็เชื่อว่าต่างฝ่ายต่างดูช่องกันอยู่เหมือนกันว่าถ้าฝ่ายไหนฝ่ายใดนะครับระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเพลี่ยงพล้ำฝ่ายนั้นก็อาจจะจัดการเลยทันทีนะครับการเมืองก็ต้องตามกันอย่างกระชั้นชิดนะครับ